สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาเจอกันนะคะที่ช่อง YouTube นะคะ Panita Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็รวบรวมนะคะสกินแคร์สายสิวนะคะมาเอาใจสาวๆนะคะที่อยู่ในหมวดของสายสิวกันบ้างนั่นเองนะคะรวบรวมไว้แล้วนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองค่ะสำหรับนะคะชิ้นแรกนะคะที่จะมาพูดถึงกันนะคะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าใช้ดีจริงนะคะเนาะก็จะเป็นอันนี้เลยทุกคนค่ะแอมโกรนั่นเองนะคะเนาะหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ้าแอมโกรมาช่วยในเรื่องของสิวยังไงทุกคนค่ะหลักๆเนี่ยเขาก็ช่วยในเรื่องของการแบบลดเลือนพวกรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวนะคะแล้วก็ทำให้ผิวหน้าเนี่ยมีความกระจ่างใสขึ้นแต่เราไม่รู้ว่าทำไมเขาทำให้ผิวเรามาดูแข็งแรงขึ้นแล้วก็สิวอ่ะคือขึ้นแบบยากมากมากมากเลยนะคะใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยดีจึ้งจริงเห็นผลตั้งแต่ขวดแรกเลยนะคะทุกคนค่ะว่าเฮ้ยพอใช้แล้วสิวมันไม่ค่อยมีมันไม่ขึ้นเลยอะ The best มากๆอันนี้นะไม่เชื่อลองไปซื้อลองไปใช้ดูนะคะเนาะจะเห็นผลลัพธ์แห่งการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ว่าใช้วัน2วัน3วันแล้วจะมาเห็นวับวุบวับมันไม่ได้นะทุกคนอันนี้ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงสักประมาณสัก1อาทิตย์2อาทิตย์อะไรแบบนี้เนาะก็จะเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยสิวแบบไม่ค่อยขึ้นเลยแทบจะไม่มีสิวขึ้นเลยนะคะแต่ในของสิวผดเนี่ยยังคงมีอยู่นะเพราะว่าสิวผดเนี่ยมันเกิดจากฮอร์โมนของเราด้วยแล้วก็เกิดจากการที่เรานอนน้อยดื่มน้ำน้อยนู่นนั่นก็คือแบบนานาจิปาถะทุกคนค่ะแต่ในหมวดของแบบพวกสิวหัวหนองสิวอักเสบเนี่ยก็คือแบบไม่มีเลยนะคะอันนี้คือจะบอกว่าดีมากไม่ดีจริงแบบไม่ใช้หมดนะจ๊ะดีจริงไม่จกตาจะแม่อ่ะต่อมานะคะที่จะหยิบยกขึ้นมาพูดอีกนะคะก็จะเป็นอันนี้เลยทุกคนค่ะเป็นของการนิเย่ซึ่งจะบอกว่า ตัวปางเองอ่ะเป็นสาวกการนิเย่อยู่แล้วนะคะตั้งแต่แบบเริ่มทำ YouTube อะทุกคนค่ะก็คือใช้แต่การนิเย่โอเลอะไรพวกนี้ตลอดแต่ในมุมของการนิเย่เนี่ยคือเราจะเห็นในเรื่องของการที่แบบออกผลิตภัณฑ์มาในโหมดของแบบพวกลดเลือนริ้วรอยนะคะแล้วก็ลดจุดกระอะไรแบบนี้เนาะหรือว่าจะช่วยในเรื่องของการแบบทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสใช่ปะแต่ยังไม่เห็นในโหมดของการทำให้สิวลดลงหรือว่าในโหมดของสิวอะแต่เนี้ยคือทำออกมาแล้วจ้าแล้วก็เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยคือหน้ามันจะแบบดูแบบเนียนขึ้นอะทุกคนค่ะและผิวอะก็คือมันจะมีความแบบไบขึ้นกระจ่างใสขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะใช้แบบต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆเถอะจะเห็นผลว่าเฮ้ยผิวเรามันขาวขึ้นว่าอะไรแบบนี้เนาะแต่โมโหสิวอะคือยุบลงจริงหายจริงนะทุกคนแต่สิวผดอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะไม่ไปไหนนะคะเนาะแต่ตัวเราเองก็คือแบบไม่ได้ค่อยได้ซีไงในโหมดของสิวผดแค่แบบไม่มีสิวเม็ดโตไม่มีสิวหัวหนองขึ้นก็โอเคแหละถือว่าสกินแคร์ตัวนั้นผ่านนะคะเนาะเป็นอะไรที่ถูกและดียังมีอยู่จริงนะคะอันนี้เนาะอ่ะต่อมานะคะก็จะเป็นอันนี้เลยทุกคนค่ะ อันนี้นะคะเป็นของ p a n e r y นั่นเองนะคะเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น 2 in 1 นะคะทั้งโทนเนอร์ essence ด้วยนั่นเองนะคะเคลียร์สิวรอยดำแล้วก็อุดตัน ซึ่งมาทั้งหมดด้วยกันนะคะ ประมาณ 7 แผ่นนะคะ ทุกคนขาใช้แล้วรู้สึกว่าชอบมากหน้าตาน้องเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านในเนี่ยก็จะมีแผ่นมาให้ทั้งหมด 7 อันไว้สำหรับแบบเวลาเราล้างหน้าเสร็จแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็อ่ะเอามาเช็ดมาทามาถูให้ทั่วใบหน้านะคะ จะเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยบางทีการล้างหน้าอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ทำให้หน้าสะอาดเสมอไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้โทนเนอร์นะคะเคลียร์อีกหนึ่งรอบนั่นเองนะเพื่อให้หน้าเนี่ยมันดูแบบสะอาดแล้วก็หมดจดจริงๆ แล้วพอใช้มาก็รู้สึกว่าเฮ้ย เออสิวมันมีขึ้นว่ะบีอ่ะเออนะคะ ก็เป็นอะไรที่อยากจะบอกต่อมากๆเลยนั่นเองนะคะเนาะราคาเนี่ยประมาณ 49 บาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะอ่ะมาตัวต่อมากันบ้างนะคะ จะเป็นอันนี้เลยทุกคนค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นวิตซีนั่นเองนะคะนะแต่เป็นประมาณนี้ซึ่งอันเนี้ย เขามีด้วยกันทั้งหมด2 step นะคะ step แรกสีขาว step ที่ 2 สีส้มนะคะ อันนี้เขาจะเป็นเนื้อ pre serum นะคะทุกคนเนื้ออารมณ์แบบน้ำๆเนาะเวลาที่เปิดใช้ก็ค่อนข้างที่จะต้องระวังนิดนึงนะคะเนาะเพราะเดี๋ยวหกหมดนะคะเราจะไม่ได้ใช้นะคะเนาะในหมวดของครีมใช้ดีนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีลดเลือนพวกรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวทิ้งไว้นั่นเองนะคะ ข้อดีของการใช้ตัว pre serum เนี่ยก็คือสิวใหม่ไม่เกิดขึ้นนะคะ ไม่เกิดแบบซ้ำซากอะทุกคนค่ะแล้วก็สิวเก่าที่อยู่เนี่ยคือค่อนข้างที่จะแห้งเร็วยุบเร็วนะคะเนาะแล้วก็โอเคมากๆสำหรับในเรื่องของแบบความกระจ่างใสนะคะสีผิวเนี่ยดูแบบสม่ำเสมอเท่ากันมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้คือแบบ love มากๆเลยนะคะ ราคาเนี่ย 69 บาทเท่านั้นจะบอกว่าคุ้มมากๆนะ เพราะว่าได้ตั้ง2 step ด้วยกันนะทุกคนค่ะเป็นอะไรที่แบบคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะคะ แล้วก็หลายเสียงยืนยันบอกต่อเหมือนกันเลยว่าดีจริงไม่จกตานะจ๊ะสำหรับตัวนี้จ้าอ่ะต่อมานะคะ ยิงยาวเลยยิงยาวเลยทั้งที่เหลืออีกไม่กี่ตัวหรอกอ่ะมาที่ตัวนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของ BK นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่า เป็น booster นะคะเซรั่ม centella นั่นเองนะคะ ผิวเรียบเนียนกระจ่างใสลดความมันส่วนเกินรูขุมขนและดูกระชับปรับ balance ผิวนะคะบำรุงผิวที่เป็นสิวทำให้ผิวเนี่ยมีความแบบแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ได้ในโหมดของวันที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นสิวไม่ได้อยากใช้สกินแคร์อะไรให้มันหนักผิวปะไม่อยากใช้สกินแคร์อะไรให้มันแบบหูรบกวนผิวจนเกินไป หรือว่าหนักผิวจนเกินไปไหมก็ตัวนี้เลยนะคะควบคุมความมันได้ดีลดการอุดตันของผิวได้ดีนะคะเนาะก็เป็นอะไรที่ใช้รู้สึกว่า happy มากไม่เกิดสิวนะคะ BK เนี่ยใช้มาแบบเรื่อยๆนะคะน้องไม่ว่าจะเป็นBB ของเขานะคะ หรือว่าสกินแคร์ต่างๆของเขาอะคือตัวปางเองใช้แบบค่อนข้างที่จะแบบหลายอย่างมากๆนะคะ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยดีจริงไม่จกตายเช่นกันนะคะ เหมาะกับแบบน้องๆนักเรียนนักศึกษามากๆเลยนะคะสำหรับ BK นั่นเองค่ะอ่ะต่อมานะคะก็จะเป็นนะคะ อันนี้เลยทุกคนค่ะ อันนี้นะคะเขาก็เป็นนะคะเซรั่มซิงนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะคุมมันนะคะช่วยลดความมันระหว่างวันรูขุมขนเนี่ยแลดูกระชับผิวเรียบเนียนลดหน้าหมองเผยผิวใสนะคะ ถามว่าเอ้า ช่วยในเรื่องสิวได้ยังไง ก็ใช้แล้วสิวมันหายอะทุกคนค่ะ คือหน้ามันมันน้อยมากนะคะ แล้วก็ทำให้การแต่งหน้าเนี่ยอยู่ติดทนแบบเฮ้ยยาวนานอะคือปกติ 2 ชั่วโมงก็ไปแล้วจ้าทอดไข่ดาวได้แล้วนะคะ แต่สำหรับอันนี้ก็คือแบบยาวนานจริง แล้วก็ไม่ทำให้ผิวเนี่ยมันรู้สึกว่าอุดตันแล้วก็เกิดสิวนะคะ ทุกคนค่ะใช้แล้วรู้สึกเฮ้ยผิวมันแบบดีอะสิวก็ไม่ค่อยขึ้นด้วยนะคะ ใบหน้ารู้สึกว่าโอเคขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ แต่เพื่อผลลัพธ์ที่ดีควรใช้คู่กับเจลใบบัวบก เราลืมหยิบเจลใบบัวบกมาทุกคนค่ะพอน้องหมดแล้วนะคะ นี่ด้านหลังเห็นไหมเจลใบบัวบกเป็นแบบนี้นะคะเนาะซึ่งอันนี้ลดสิวได้ดีมาก จะบอกว่าสำหรับเจลใบบัวบกเนี่ยเป็นอะไรที่ love มากๆทุกคนค่ะราคา49บาท แต่ปริมาณค่อนข้างที่แบบจุใจมากเวอร์และที่สำคัญไปกว่านั้น ใครที่ชอบเป็นสิวจากการใส่แมสเมาส์มอยเลย คือดีเมื่อก่อนใส่แมสใหม่ๆสิวหัวหนองขึ้นบานเลยบริเวณที่แมสปิดอะเพราะว่ามันอบอ้าวอับชื้นร้อนด้วยเหงื่อออกง่าย แล้วก็เกิดสิวไงทุกคนค่ะเกิดสิวหัวหนองอะไรแบบนี้เนาะแต่พอใช้สิวให้พลิกไปแนะนำคนอื่นเขาที่เขาเป็นเหมือนกันเขาก็หายนะทุกคนและแถมยังได้ความแบบชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะคะปลอบประโลมผิวด้วยเพราะว่าทำมาจากอะโลเวล่าส่วนหนึ่งเนาะเป็นอะไรที่แบบถูกและดียังมีอยู่จริงไม่เชื่อไปตามแล้วมาเมาท์มอยกันนะคะเนาะอ่ะต่อมานะคะชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนค่ะชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะในหัวของสิวเป็นตัวนี้เลยแพนเนอรี่เหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะหน้าตาเป็นประมาณนี้ อันนี้เนี่ยเขาเป็นเซรั่มสิวคุมมันแล้วก็กระชับรูขุมขน แต่ก็แปลกเนาะทำไมเซรั่มสิวหลาย ๆ แบรนด์ชอบเขียนว่าเซรั่มสิวคุมมันแล้วก็ตามด้วยกระชับรูขุมขนเพราะว่าช่วยให้รูขุมขนเนี่ยแลดูกระชับมากขึ้นค่ะแล้วก็ทำให้น้ำมันน่ะที่มันผลิตออกมา ออกได้แบบค่อนข้างที่จะน้อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเนาะตัวนี้ก็ใช้ดีใช้รู้สึกว่า happy เช่นกันนะคะ ไม่ได้แบบเหนียวเหนอะหนะเลย แล้วก็ซึมไวด้วยนะคะสำหรับอันนี้แล้วก็สิวที่เป็นเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบแห้งเร็วยุบเร็วนะคะ แล้วสิวใหม่ก็ไม่ขึ้นเพิ่มเช่นกัน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ มีวางขายในเซเว่นนั่นเองนะคะ จะมีเพียงแค่อันนี้อันเดียวเท่านั้นทุกคนค่ะที่มีขายเฉพาะแบบเพจของแบรนด์เขาเท่านั้นนะคะเนาะก็เป็นประมาณนั้นอ่ะก็รวบรวมมาให้แล้วนะคะสำหรับในโหมดของสายสิวนั่นเองนะคะ หวังว่าจะถูกใจสายสิวด้วยกันเนี่ยได้ไม่มากก็น้อยนะทุกคนเพราะว่าเรารวบรวมนะคะ ที่เราเนี่ยได้ทำการทดลองใช้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันว้าวจริงจึ้งจริงเห็นผลจริงเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ฟังได้ดูกันแล้วนะคะเนาะส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ตอนนี้ก็มี Facebook Page แล้วนะคะ ชื่อว่า Panita Channel ก็อย่าลืมกดเข้าไปติดตามกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลมอนเอก IG นะคะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะเนาะคิดว่าหลังจากจบสกินแคร์สายสิวแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเราก็จะมาเอาใจสายแบบลดจุดกันบ้าง จุดด่างดำกันบ้างนั่นเองนะคะ แต่รอติดตามกันนะคะใน EP หน้านะคะ ทุกคนค่ะ EP นี้นะคะไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนค่ะปวดหลังมากเวอร์ค่ะอ่ะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะมาเจอกันได้ใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย